เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะพามาดูเบกกิ้งโซดามาผสมกับน้ำส้มสายชู ดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น เรามาลองทำกันดีกว่า เริ่มมาเราจะเอาเบกกิ้งโซดาใส่ลงไปในแก้วก่อนนะครับไม่ต้องใส่เต็มนะครับ ให้มันเหลือไว้นิดนึง ตอนนี้นะครับ เราก็ได้เอาเบกกิ้งโซดามาใส่ไว้ในแก้วแล้วนะครับ ต่อไปเราจะเอาน้ำส้มสายชูมาเทใส่เบกกิ้งโซดากันนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไปกันเลย 3 2 1 ไปโอ้วิฟูแม่มันฟู
อืม
เราใส่ซ้ำ <laughs> เหมือนใส่เยอะมันจะฟูเยอะด้วย
อืม
<laughs> ทุกคนดูสิ มันฟูด้วยล่ะ <laughs> นี้เราก็จะมีแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย